ความจริงที่ผู้สูงวัยต้องเผชิญ อย่างแรกเลยครับก็คือความสันโดษในบั้นปลายชีวิต นี่คือความจริงที่ว่าจำนวนคนรอบตัวเราจะลดลงตลอดเวลา อันที่จริงมนุษย์ไม่ได้ลดลงนะครับ แต่ว่าลองนึกถึงหลักความจริง คนรุ่นพ่อ รุ่นแม่ รุ่นปู่ย่าตายาย ส่วนใหญ่ก็จะหายไปหมดแล้ว ส่วนคนที่อยู่ในวัยเดียวกันกับเราก็เริ่มน้อยลง แล้วที่ยังอยู่ก็จะมีปัญหาในการดูแลตัวเอง ไปมาหาสู่เป็นเรื่องยากขึ้นทุกที ส่วนคนรุ่นหลัง รุ่นลูก รุ่นหลานก็กำลังง่วนอยู่กับการใช้ชีวิต การทำงานและก็ความเป็นอยู่ของพวกเขา เพราะคนรุ่นเขากับรุ่นเราดำเนินชีวิตต่างกัน วิถีชีวิตคนเปลี่ยนไปแล้ว เพราะฉะนั้นณวันนี้ลูกหลานจะไม่ค่อยมีเวลามาดูเรามากมายนักหรอก แล้วคู่ชีวิตของเราก็อาจจะจากไปก่อนเร็วกว่าที่เราคาดไว้ เพราะฉะนั้นเราอาจจะถูกทิ้งไว้อยู่กับวันเวลาที่ว่างเปล่าคนเดียวก็เป็นได้ เราจึงต้องเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวให้ได้ และยอมรับกับความสันโดษในบั้นปลายของชีวิตที่จะต้องเกิดขึ้น ประการต่อมาครับ สังคมจะเริ่มให้ความสำคัญกับเราน้อยลงไปเรื่อยๆ ไม่ว่าในอดีตเราจะเคยยิ่งใหญ่ หรือมีชื่อเสียงมีเกียรติยศอะไรมากมายขนาดไหนก็ตาม คุณอาจจะเคยเป็นโน่นเป็นนี่ มียศมีตำแหน่ง มันก็เป็นเพียงอดีต ความชราจะเปลี่ยนเราให้กลายเป็นเพียงผู้ชายแก่ๆ หรือผู้หญิงแก่ๆธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น สปอตไลท์จะหยุดฉายมาที่เรา และเราจะต้องหัดพอใจกับการไปยืนอยู่ในมุมห้อง หรือในเงามืดอย่างเงียบๆเพียงคนเดียว เราอาจจะเคยไปในบางงาน มีคนมาต้อนรับขับสู้ พี่นอบพี่เทา ล้อมหน้าล้อมหลัง วันนี้เราอาจจะต้องนั่งเหงาๆอยู่คนเดียว ไม่มีคนมาทัก ไม่มีคนรู้จัก เราจะต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับและยินดีกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า โดยปราศจากการอิจฉา ริษยา หรือคับแค้นใจใดๆทั้งสิ้น ในเวลาที่สูงวัย แน่นอนครับ เส้นทางชีวิตที่เหลืออยู่นั้น จะเต็มไปด้วยอันตรายต่างๆ ก็คือโรคภัยไข้เจ็บ มันพร้อมที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ไอ้ที่ไม่เคยเป็นก็จะเป็น อย่างน้อยๆ เช่นปวดนู่นปวดนี่ หนักขึ้นอีกก็ไขมันสูง เส้นเลือดตีบตัน สมองฟอ หัวใจเต้นผิดจังหวะ ไทรอยด์เป็นพิษ อารมณ์แปรปรวน หรือการหลงลืม หรือถ้าเกิดหนักหนาสาหัสร้ายก็เป็นมะเร็งเลย สิ่งเหล่านี้เราจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเจ็บป่วย หรือว่ายอมรับมัน แล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยกุศโลบายก็คือ จิตใจครับ ที่สำคัญที่สุดคือจิตใจและความคิดที่ต้องทำให้มันเป็นบวก ต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เช่น เดินวันละ 30-45 นาทีเป็นประจำ ต้องควบคุมการกินอาหารที่ถูกสุขลักษณะ จะกินตามใจปากเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ต้องทำให้ได้นะครับ อย่าไปรอเวลา อย่าเกี่ยงว่าหาละฉันจะเริ่มเมื่อนั้นเมื่อนี้ เดี๋ยวฉันจะเริ่มเดือนหน้า ฉันจะเริ่มตอนนั้นตอนนี้ พอถึงตอนนั้นตอนที่คุณอยากจะทำก็จริง บางทีคุณอาจจะทำไม่ได้แล้ว ประการต่อมาครับ เรื่องนี้สำคัญเลย แล้วก็อาจจะดูโหดร้าย คุณอาจจะยอมรับไม่ได้ แต่มันคือความจริงที่คุณมีโอกาสจะพบมัน ก็คือเตรียมพร้อมสำหรับการใช้ชีวิตติดเตียง ถึงตอนนั้นเราจะถูกดูแลโดยคนอื่น เหมือนเมื่อตอนแรกเกิด ตอนแรกเกิดนั้นพ่อแม่ทำให้ ตอนนี้มันต่างไปแล้วครับ ครั้งนั้นเราเคยมีพ่อมีแม่เป็นผู้ดูแลด้วยความรักอย่างสุดหัวใจ แต่เมื่อใกล้วันที่เราจะจากโลกนี้ไป ไม่มีแม่แล้วครับ อาจจะมีญาติที่ใกล้ชิดมาดูแล หรืออาจจะมีพยาบาลมาดูแล แต่ต้องยอมรับว่ามันไม่เหมือนกับการดูแลของพ่อของแม่ที่ดูแลเราในวัยนอนแบเบาะแน่นอน เพราะฉะนั้น จงฝึกอยู่นิ่งๆ อย่าจู้จี้ขี้บ่น อย่าทำตัวให้เป็นที่ลำบากของคนอื่น จงรู้สึกพอใจในสิ่งที่เราได้รับ เพราะถ้าเราจู้จี้ขี้บ่น บางทีคนที่ดูแลเราจะหายไปก่อนเวลาอันควร และเรื่องนี้ก็สำคัญนะครับ ทรัพย์สมบัติเงินทองที่มี หลีกเลี่ยงการเอาไปลงทุน หรือให้ใครหยิบยืมเด็ดขาด เพราะเรานั้นหมดเวลาแสวงหาเงินทองทรัพย์สมบัติใดๆแล้ว เพราะฉะนั้นผู้สูงวัยทุกคนจงมองชีวิตตามความเป็นจริงของมัน พอใจในสิ่งที่ได้รับ และยินดีกับสิ่งที่มีอยู่ ใช้ชีวิตให้สนุกในขณะที่ยังทำได้ จะไปเที่ยวยังจะทำโน่นนี่ทำอะไรทำได้ทำเสีย